สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับยังอยู่ที่ตรังนะอันนี้อำเภออะไรฮะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบล
ควนปริง
ตำบลควนปริง
ตำบลควนปริงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตรังท่านผู้ชมตรงนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนและตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในจังหวัดตรังด้วยแพงที่สุดในประเทศไทยฮวงหัวลี่เนี่ยแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าและถามว่าหลายๆท่านถามว่าปลูกแซมกับพืชอย่างอื่นได้ไหมนะครับตัวนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ได้
ได้เนาะนี่ปลูกแซมแล้วนะครับท่านผู้ชม
นั่นแต่ตัวอย่างมีเยอะ <laughs>
โอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สองปีกับหกเดือนค่ะ
สองปีหกเดือนท่านผู้ชมครับ ไว้เหมือนโกหกนะฮะสองปีหกเดือนความสูงนี่อย่างนี้เลยท่านผู้ชมนะ อันนี้ปลูกไปกี่ต้นครับรวมๆแล้ว
รอบแรกห้าสิบ
ที่บริเวณนี้ห้าสิบค่ะ
ครับบริเวณนี้ห้าสิบ
สวนปาล์มรุ่นรุ่นที่สองเลยสามสิบ
ที่ป่าปามอีกร้อยห้าสิบ
ครับ
และรุ่นโน้นร้อยห้าสิบ
อยากให้พาชมนิดนึงนะฮะตรงนี้มันมีมันมีไม้อะไรบ้างครับอันนี้คือที่เห็นนี่คือกาแฟ
มันมีกาแฟ
บอกเลยกาแฟ
กาแฟนี่กาแฟ
อันนี้คือกาแฟอะไรฮะ
อาราบิก้าครับอ่ากำลังออกลูกออกอะไรออกผล
ฮะอาราบิก้าเลยฮะ โอ้โห เอาอาราบิก้าต้องปลูกที่สูงไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ใช่แต่ว่า
เอามาทดลอง <laughs> เอามาทดลองดู
แต่นี่ไม่ต้องสูงก็ปลูกได้ โอ้ทดลองดูนี่นะครับไม่ไม่ลองแล้วฮะนี่ขายได้แล้วเนี่ย
อ่า เนี่ยได้พันธุ์จากชุมพรมา
โอ้นี่ขายได้แล้วท่านผู้ชม
สุกแล้วค่ะ ช่วงเมื่อปีที่แล้วสุกแล้วค่ะ
อันนี้คือมันผลผลิตนี่มันไม่ธรรมดานะโรโรบัสต้ามีไหมฮะ
โรบัสต้าไม่ไม่มีนะไม่ได้ปลูก
อ๋อครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือกาแฟนะมาแล้วอันนี้อะไร
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งกิมจูฝรั่ง
ฝรั่งกิมจูนะครับมีอะไรอีกมีมะขามมะขามอะไรครับเนี่ย
อ่ามะขามก็มีบ้าง
ขาม มี
มีกระถาม
กระท้อน
กระท้อน
มีกระท้อน
นะกำลังกระท้อน
มีมะพร้าว
มะพร้าวมะม่วง
มะพร้าวน้ำหอม
อ่า
เบา
ไผ่ มีไผ่มีมะม่วงมะม่วงเบามะม่วงหนักมีหมดนะครับส่วนนี้
ค่ะ แล้วก็มีพริกไทยอยู่ที่เสา
พริกไทย นะครับพริกไทยท่านผู้ชมเสานี่เป็นเสาพริกไทยป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
เสาพริกไทยครับ
อ๋อเสาพริกไทยเดิม
แต่ว่าต้นนี้น้ำมันเยอะมันก็เลย
ครับ น้ำมันเยอะ ถามว่าปลูกแซมกันได้ไหมชัดเจนนะครับท่านผู้ชมว่าปลูกแซมกันได้ อ่าตัวนี้นี่เป็นมีมีวางแผนยังไงบ้างครับว่าตัวนี้คือเป็นพืชเสริมรายได้ในอนาคตหรือยังไงฮะ
ทำไว้ให้ลูกค่ะ
ก็ว่า
เป็นเงินออม
อ่าว่าเออหน่อไม้ให้ลูกกัน
<laughs> ออมไว้ให้ลูก
เป็นเงินออมนะครับท่านผู้ชมเงินออมก้อนโตให้ไว้ให้ลูกนะครับลูกหลานอันนี้ได้แน่นอนท่านผู้ชมก็สิบปีผ่านไปนี่อย่างต่ำๆก็ต้นละหมื่นนะครับอันนี้คือขั้นต่ำ แต่ว่าถ้าสิบห้าปีอาจจะเป็น สองสามหมื่นนะครับอาจถ้าอายุยี่สิบปีไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชมยี่สิบปีนี่แพงมหาศาลนะฮะต้นละเป็นหลักแสนนะครับก็ถ้ามีสิบต้นยี่สิบต้นห้าสิบต้นนี่ก็เป็นเงินมหาศาลนะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ไปฟังเรื่องการบรรยายนะครับบรรยายเรื่องไม้ฮวงหัวลี่
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นยังไงบ้างครับชัดเจนไหมฮะ
อ่ามีความชัดเจน
ชัดเจน
อ่าแล้วเข้าใจเข้าใจหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่ายังเป็นห่วงอยู่
ครับ
ก็เลยเข้าใจไปอ่า
มีความเป็นห่วงเรื่องอะไรบ้างครับสำหรับในทัศนะของผู้ปลูก
เป็นห่วงเช่นเช่นว่าพวกตลาดเนี่ย
ตลาด
แต่คุณโต้งอธิบายดีมากเมื่อวานว่าตลาดไปศึกษาตลาดทางนู้นมาก่อนแล้วก็มาแนะนำทางด้านนี้ให้ปลูก
ครับ ครับก่อนที่จะมาแนะนำให้ปลูกนี่เราไปดูตลาดมาหมดละ
อ่า ครับ ดูตลาดก่อน
ขนาดอาทิตย์ที่แล้วยังไปเลยฮะ <laughs> ยังดูยังอยู่ตลาดอยู่เลย
อ่าครับ
เพราะผมให้ความสำคัญในเรื่องของตลาดมาก่อนนะครับคือถ้าเรามาทำธุรกิจส่งเสริมให้ปลูกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีตลาดรองรับตั้งแต่แรก มันก็จะเหมือนไม้กระแสที่เขาด่าทุกวันเนี้ยก็สมควรให้เขาด่านะ <laughs> หลายๆอย่างนะครับอ่าอย่างกระท่อมอย่างเงี้ยส่งเสริมให้ปลูกกระท่อม
อ่า นั่นแหละปลูก ปลูกทิ้งปลูกทิ้ง
ต้องซื้อต้องซื้อพันธุ์จากบริษัทไม้กระท่อมนะฮะซื้อพันธุ์จากบริษัทแล้วก็มีสัญญารับซื้อด้วยสัญญารับซื้อสุดท้ายมาก็ไม่ซื้ออันนี้มันก็น่าเจ็บใจของเกษตรกรแต่ที่แน่ๆไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยไม้พยุงเนี่ยพยุงมันไม่ใช่ไม้กระแสนะครับมันไม่ได้มาพึ่งคำมาแพงเพิ่งจะมามีมันมีมานานแล้วแล้วก็แพงจนถึงทุกวันนี้มันก็แพง สามสี่สิบ ปีมันยังแพงอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมั่นใจนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ที่ปลูกมาเนี่ยแล้วฟังเมื่อวานนี้มั่นใจขึ้นเยอะ
ครับมั่นใจขึ้นเยอะยังไงก็
ครับ
ขายได้แน่นอน
ขายได้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มั่นใจอีกอย่างหนึ่งแน่นอนเลยก็คือคุณปริญญานะครับคุณปริญญานี่เป็น ตัวแทนของบริษัทหงมู่ที่อยู่ที่นี่เลย
อ่า
อยู่จังหวัดตรังเลยตรังกระบี่ใช่ไหมฮะสตูลแถวๆนี้เลย
ครับครับ
ก็ดูแลภาคใต้ตอนล่างทั้งหมดนะครับ
ครับ
สามจังหวัดชายแดนก็ติดต่อมาได้นะฮะ คุณปริญญา
ครับ
คุณปริญญามีร้านอยู่ตรงไหนหน้าร้านอยู่ตรงไหนและติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
หงมู่ตรังนะครับที่ที่ตั้งศูนย์จำหน่ายต้นกล้าเอ่ออยู่ที่เขตเทศบาลนะครับตำบลนาเมืองเพชรอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับหรือโทรมาที่ผมศูนย์หกสอง สองแปดหก ห้าห้าเก้าห้านะครับ ครับผม
วันนี้โดนลุมนะ
อ่าครับครับเยอะเยอะเยอะ
วันนี้โดนลุม สงสัย สงสัยจะเนื้อหอมนะครับ
มาช่วงนี้ช่วงนี้เยอะ
มาเดินมาเดินตามเสื้อเลยนะ
อ่า
เดินตามเสื้อแล้วว่ามาเป็นฝูงท่านผู้ชมครับยุงลายนะ
ชื้นชื้น
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับอยู่ที่ไหนเราก็ไปในประเทศไทยเนี่ยเราไปเพื่ออะไรครับสำคัญที่สุดสร้างความมั่นใจให้เกษตรกรในเรื่องของวิธีการปลูกเนี่ยบางทีเกษตรกรเก่งกว่าเราด้วยซ้ำนะเพราะว่าเกษตรกรปลูกมาทุกอย่างละไอ้เรื่องปลูกไอ้เนี่ยขอให้ขอขอให้รู้เถอะว่ามีตลาด เขาปลูกได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วง ท่านผู้ชมครับ
ปลูก ปลูกง่ายดูแลง่าย
ปลูกง่ายดูแลง่าย
ครับ
แล้วก็โตเร็วด้วย
โตเร็วทันใจ
โตเร็วทันใจด้วยสูงตอนนี้ก็โอ้โหมันน่าจะ ห้าหก เมตรแล้วนะ
ครับ
สูงมากท่านผู้ชม ห้าหก เมตรนะครับท่านผู้ชมตัวนี้แค่สองปี คุณปริญญา
ครับผม
ฝากดูแลเกษตรกรทางใต้ทางนี้ด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ ครับ
เราไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่า
อยู่
วันนี้ เหมือนเหมือนอยู่กลางสงครามนะสมรภูมิรบ
<laughs> น้อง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 ๆเยอะ
นะ โอ้นี่ขนาดจุดขนาดจุดจุดยากันยุงนะ
ยากันยุงนะ
ท่านผู้ชม เหมือนเหมือนจะจุดยากันยุงเรียกยุงมานะครับ ก็มามาเยอะจริงๆอ่าท่านผู้ชมตัวนี้นะครับบอกท่านผู้ชมว่ามันเป็นพืชแห่งความหวังของเกษตรกรได้จริงนะครับ ผมบอกอย่างนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่ศึกษามาเรื่องนี้แปดปีเก้าปีท่านผู้ชมปลูกเองปลูกจนจะได้ขายก่อนคนอื่นเขาแล้วภายในปีนี้ผมขายแน่นอนนะครับขายให้คนจีน สองต้น สองต้นแรก เพื่ออะไรครับไม่ได้ขายเพื่อที่จะร่ำรวยจากสองต้นนะผมขายที่อยากจะรู้ว่า ในทางทฤษฎีที่เขาบอกว่ามันส่งออกได้ถ้าขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างส่งออกได้จริง ผมจะขายให้ท่านดูผมจะส่งออกไปต่างประเทศให้ท่านดูนะครับสองต้นแรกของประเทศไทย เพราะว่าขึ้นทะเบียนแปลงปลูกแปลงแรกของประเทศไทยคือแปลงของผมเองผมขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่จะส่งออกเนี่ยถ้าส่งออกถูกต้องตามกฎหมายได้จริงเนี่ยนะครับจบข่าวไม่มีคำถามอะไรละนะครับ อ่าเรื่องหงมู่เนี่ย เราพยายามทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะครับอยู่กับความชัดเจนอันนี้เป็นใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับออกให้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับทุกคลิปต้องพูดทุกคลิปเพราะว่ากล้าเถื่อนมันเยอะ
ครับ
ตอนนี้กล้าเถื่อนมันเยอะกล้าเถื่อนนี่ไม่ดียังไง กล้าเถื่อนส่งออกไม่ได้
ใช่ครับ
หนึ่งส่งออกไม่ได้ สองปลูกกล้าเถื่อนเวลาไม้โตขึ้นมาก็เป็นไม้เถื่อน เป็นไม้เถื่อนไปที่ไหนก็โดนครับท่านผู้ชม ท่านจะขนขึ้นถนนไปตรงนี้เขาตรวจสอบมาท่านก็โดนอีก
ครับ
ขนข้ามออกนอกประเทศก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นมูลค่าเพิ่มมันต่ำท่านผู้ชมสมมติว่าไม้ถูกกฎหมายแบบนี้มีใบแบบเนี้ยต้นละหมื่นสมมตินะ สมมติต้นละหนึ่งหมื่นบาท ถ้ากล้าเถื่อนโตขึ้นมากลายเป็นไม้เถื่อนไม่เกิน สองพัน บาทผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้เพราะว่ามันมีเบี้ยใบรายทางเยอะต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นสุดท้ายมาก็ส่งออกไม่ได้นะครับไม่มีเอกสารถูกต้องไปถึงต่างประเทศก็ต้องไปจ่ายเขาอีกเพราะเป็นกล้าเถื่อนเป็นไม้เถื่อนส่งเข้าประเทศจีนประเทศจีนก็ไม่รับเพราะมันเป็นไม้เถื่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ สำคัญนะครับ สมัยก่อนไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนนี้ทางกฎหมายนี่มันเข้มมากนะครับจีนก็เข้มไทยก็เข้มเข้มไปหมดทุกที่สุดท้ายคุณปริญญาอยากให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านไม้ชนิดนี้มันเป็นที่พึ่งได้จริงไหมน่าปลูกไหม
ครับครับ ท่านที่ดูคลิปอยู่นะครับผมว่าวันนี้มันสมควรแล้วนะครับกับที่เราล้มลุกคลุกคลานมา เพราะว่า อดีตสอนให้เรารู้ความเจ็บนะครับความเจ็บปวดในการ ทำอาชีพที่เคยทำมาเพราะว่าวันนี้เรามีทางออกมีทางเลือกนะครับฉะนั้น คลิปทุกคลิปของหงมู่ บอกได้เลยว่าที่เราติดตามมาเนี่ยมันต้องตัดสินใจได้นะครับวันนี้ถ้าเราล่าช้าอยู่ยังช้าอยู่เราจะตาม ไม่ทันเพราะทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นด้าน ระบบเศรษฐกิจนะครับทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดฉะนั้นเราเตรียมรับมือไว้แล้วก็วางแผนด้วยการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับแล้วก็เรามีพี่เลี้ยงอย่างหงมู่อย่างคุณโต้งนะครับวันนี้จังหวัดตรังนะครับเราไปสามสี่แปลงแล้วก็ได้รับ ในการแก้ปัญหาแต่ละแปลงนะครับแปลงไหนไม่โตไม่ใหญ่มีปัญหาเรื่องล้มเรื่องความสูง คุณโต้งก็คอยแนะนำนะครับฉะนั้นไม่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าวันนี้เราเดินถูกทางแล้วครับนำพาเกษตรกรนะครับอย่าลืมแล้วก็อย่าช้านะครับรีบตัดสินใจแล้วก็ปลูกนะครับยี่สิบสามสิบต้นห้าร้อยต้นพันต้นหมื่นต้นก็รีบนะครับ ครับ
ครับ หงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนไม่ว่าท่านจะอยู่ไกลแค่ไหนอยู่ป่ารกขนาดไหนยุงเยอะขนาดไหน <laughs> เราก็ไปแดดร้อนขนาดไหนเราก็ไปนะครับอันนี้กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับมีทุกสถานการณ์น้ำท่วมฝนตกไฟไหม้ไปหมดนะฮะเราดูแลเกษตรกรจริงๆนะครับตลาดอยู่ไกลขนาดไหนไหหลำเราก็ไปเวียดนามเราก็ไปถ้าอยู่อเมริกาเราก็ต้องไปนะครับท่านผู้ชมท่านไม่ต้องห่วงเลยท่านมีหน้าที่คือก่อนอื่นต้องปลูกก่อนหลายๆท่านถามว่าถ้าแมงกินใบถ้าแมงกินใบจะใช้ยาอะไรก็เลยถามว่าปลูกหรือยังยังโอ้โห โอ้โหท่านวางแผนหลาย step มากนะที่แน่ๆ step แรกคือท่านไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ก่อนว่ามันเป็นเงินออมในอนาคตจริงไหมมันพึ่งพาได้จริงไหมในอนาคตนะครับท่านศึกษามาตรงนั้นเรียบร้อยปุ๊บก่อนอื่นปลูกก่อนบางคนก็ตลาดไปส่งเวียดนามที่จีนหรือที่เวียดนามจะถูกกว่าหรือจะแพงกว่าที่เวียดนามถ้าราคาขึ้นกว่านี้ได้ไหม ถามถามตรงๆว่าท่านปลูกหรือยังยัง คือที่จริงนะครับเกษตรกรไทยเนี่ยโดนมาเยอะผมเข้าใจนะโดนมาเยอะแต่ว่าที่จริงอะนะตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนหมดแล้วนะครับพยุงถ้าท่านมั่นใจว่าพยุงในป่ามันหมดเพราะมันมีคนไปลักลอบตัดเพราะมันมีตลาดจริงเพราะมันมีราคาแพงจริงเพราะมันมีคนซื้อจริงๆถ้าท่านมั่นใจตรงนี้ปลูกเลยครับพยุงถูกกฎหมายทุกต้นถูกกฎหมายส่งออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หงมู่ไทยแลนด์อยู่ตรงนี้ครับเคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรตลอดไปขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับสวัสดีครับ